อ่ะเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สนใจในการรู้กายรู้ใจของเราแล้วหรือยัง ทำความเข้าใจกับ จิตหรือว่าวิญญาณในกายของเราของเราแล้วหรือยังว่าการเกิดการดับของใจเป็นอย่างไรทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ลักษณะของการเจริญสติที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไร เราต้องสนใจสังเกตวิเคราะห์ แล้วก็สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาสร้างความรู้ตัว ทั้งที่ความรู้ตัวก็มีอยู่แล้วแต่เราขาดการสร้าง การสังเกตว่าลักษณะของความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันธรรม เป็นอย่างไรเอาไปใช้อย่างไรเอาไปละกิเลสอย่างไรเอาไปอบรมใจอย่างไร จนกระทั่งใจของเราคลายออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม นี่อยู่ในกายของเราหมดก็ต้องพยายามกัน บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์มี ความเพียรที่ถูกต้อง ย่อมจะเข้าถึงย่อมจะเห็น ความจริงของชีวิตมองเห็นหนทางเดินของตัวเราเอง ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี หายใจเหมือนกันหมดมีอาการสามสิบสองมีขันธ์ห้าเหมือนกันหมด สนามรบของเราก็คือกายของเรานี่แหละก็ต้องพยายามเอา ผู้ใจของเราอบรมกับใจของเราส่วนปัญญาส่วนใจ ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง แต่การละไม่มีการทำความเข้าใจไม่มีการดับไม่มีใจก็จะเกิดอยู่งั้นแหละเพียงแค่ความเกิดเขาก็หลง ตั้งแต่เช้าขึ้นมาเขาเกิดสักกี่เที่ยวเขาปรุงแต่งส่งไปภายนอกสักกี่เรื่อง การจากข้างนอกมาทำให้ใจเกิดสักกี่ครั้ง ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอสัก กี่เที่ยว ส่วนมากก็พลั้งเผลอเพราะว่าความเคยชินเก่าๆปัญญาเก่าๆอาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่หลักธรรมแล้วก็อย่างเลย เราต้องทำความเข้าใจตามดูตามรู้ตามเห็น อบรมใจชี้เหตุชี้ผล อะไรควรเจริญอะไรควรละ จนหมดความสงสัยจนหมดจดนะจนจนนิ่ง กับที่ได้นั่นแหละ ก็ต้องพยายามนะล้มแล้วลุกขึ้นใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ ไม่เข้าใจเราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ อยู่คนเดียวเราก็รู้ใจของเราอยู่คนเดียวเราก็รู้กายของเรา อยู่หลายคนเราก็รู้ใจรู้กายของเราแก้ไขเรา จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนนะ อ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันทำได้เท่าไหร่ก็ดีดีกว่าไม่ได้ทำ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีท่านผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่